ขอบคุณค่ะในช่วงนี้นะคะ มาฝอนมาลำน้ำกันเด้ออารมณ์ซาคนหลายใจค่ะ พิเศษสุดให้กับผู้สาวนะคะกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อ ลักเขาออกบอง เป็นพวงกลม เถือกสายลมลงเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้อแม่ป่ามาคือบา ดอกหักแท้ สาวหน้าหัวใจแรง เกิดหอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าใส่ โอ้ยลม ฟอง เอาขอเสียงคนมักมวนนะคะ เฮ้เฮ้ สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งก็คิดถึงคนนาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจคนเอาคนเกินบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสายอย่างน้อ สายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีฤดีคงคอยมา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานละนะคือบอกมาดังสัญญา ใจ โทรหาอายสายบ่วางจักเถื่อโทรหาอายสายบ่วางจักเถื่อโปรดเอาเหลือเทเลี้ยงใส่ตัวให้คนหูว่าเหงาคำไอ้ว่าว่าเอากองท้องเรื่องสิขอไปเมืองไปอยู่หน้าหักน้องสายลมปองตีเตือนใจว่าหอดละนะหอดย้ำละนะแต่ตัวอายบอกเคยเมื่อวันซืนน้องตื่นคำคนลือซา ว่าไปพ่อหน้าอยู่หน้าบิ๊กซี เสียงมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีกอดกันเล่นโจเจ น้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจบอกคอย รับสายบอกว่าไผโทรมา ดูที่ทักคือสัญญาไอเปลี่ยนดูที่ทักคือสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเวียนมันคงใส่กองละแฟนนอกเคียงทาง สายลมคางเมื่อออกพรรษาเหมือนลมภาษาวายมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ให้ลืมไอ้สาคงมา บ่ได้ สายลมภาษาคนหลายใจ คนบ่ใส่จนน้องมีนา สัญญาเก่าคงลง สัญญาเก่าคงลงฟังเสียงลมมันในตึงคนสั่งยังไงไอ้บ่เห็นอยู่ไกลๆจากมือใดโอ้น้องจะรอมาพ่อหน้าจะอยู่หรือไปก็อย่าได้ยินจากปากไอ้อย่าว่าให้ลงสะได้สาคนหลายใจยังไงบ้างสาคนหลายใจ ยังไอ บ้าง เชะเชะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มีคนเจ้าชู้บ่เนาะแถวนี้เนาะขอเสียงคนบ่มักคนเจ้าชู้นะ ขอเสียงกรี๊ดในช่วงสุดท้ายของแอมแล้วนะคะน้องแอมก็ฝากช่องทางการติดตามในเด้อค่ะเด้อใน เร็วๆนี้สิมีซิงเกิลใหม่เด้อแม่ถ้าฟังเบิ่งในเด้อค่ะผู้ใดฟังก็สิมีน้ำตานะคะทุกคนค่ะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะติดตามผลงานเพลงใหม่ของแอมด้วยนะคะเร็วๆนี้ก็จะมีมาให้แม่ๆฟังนะคะ อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะมันก็ต้องเตยแล้วเนาะเอาขอยืนเคียงข้างค่ะ ชัดชัด ใหญ่พี่ก็ได้ชม เรื่องผมพี่ก็ได้บาย ใหญ่พี่ก็ได้ชม เรื่องผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับ เอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายเดี๋ยวหรือไปอายก็มาใหญ่ดี เสียพี่จอยเพราะเพลงลำคาทั้งไอ้ดาวจำปา จำปาน้ำตาย้อนพี่บ่ใคิดฮอดเจ้าบ่เคยป้อนมือบายเอาก็ลืมนอชาย สร้างเอ็ดเป็น แค่นออาย ขอบพระคุณค่ะในช่วงสุดท้ายของน้องแอมนะคะก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะคำสัญญาที่ชานุมานตอนนี้ก็จักล้านวิวแล้วก็บ่จักค่ะพี่น้องคะช่วยไปเบิ่งไปกดไปไลค์ไปแชร์แน่เด้อค่ะเด้อ ก็ รู้สึกวันนี้ก็ขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพนะคะขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะพ่อแม่แม่นาเวทีนะคะที่มาร่วมสนุกน้ำกันก็ส่งท้ายกันละกันนะคะขอเสียงแฟนเก่านะคะ โอ้ยก็ยังมีอยู่เด้อแฟนเก่าเอาแฟนเก่ากลับใจค่ะ ลองเพลงสาสาส่งท้ายกันกันละกันนะคะ คือพ่อบอ เมื่อที่อายยังจากน้องไป จนว่ากินข้าวบ่ได้ หัวใจ พัง ลุกนั่งกับบ่มีแห้งยางน้ำตา ย้อยโอบกอดเสียใจ ห่างๆหวังฝากชีวิตเบิดทุกอย่าง เอา ไว้ สุดท้ายเหลือไว้แค่คำลา ขอบพระคุณมาลัยด้วยกันละกันนะคะ ไอ้กดเบอร์ละพ่อบอกว่า ขึ้นหอดกันหลายขอขึ้นเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้บ่ เสียจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอความเจ็บในใจคือหลายแค่นอยังเกิดพอ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคืนดีกับเขาอยู่บ่ หัวใจความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จักสิตอบใจว่าจังใด ยังบ่ เลย อาชูมือสูงๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ถามใจอีกเทื่อ หูเมื่อกะยังเจ็บอยู่ ลังเลใจ บอกกล้าสู้ทางอายย่านตายย้อนคำหวานเจ้า อายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า ขึ้นฮอดกันหลายขอขึ้นเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้บ่ เสีย จังได้แฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอความเจ็บในใจ คือหลายแท้นอ ยามคือพอ ยังน้ำตาไหลเสียอนุญาตให้เขาคืนดีกับเขาอยู่บ่ หัวใจความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จักสิตอบใจว่าจังใด ยังบ่ เลย มีไผอกหักบ่น้อในมื้อนี้ เจ็บจังได้แฟนเก่ากลับใจหวนคืนมา ความเจ็บในใจ คือหลายแท้นอ ยังคือพอ ยังน้ำตาไหลเสีย ให้เขาคืนดีกับเขาอยู่บ่ หัวใจความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จักสิตอบใจว่าจังใด ยังบ่ เลย คือทอดกับความเสียใจ ก็ยังเถียงกัน อยู่ ขอบคุณค่ะ